สวัสดีค่ะเด็กๆ เอ้า ทำไมหูดูหูตั้งอย่างนั้นน่ะ <laughs> โอ้ ไม่ต้องแย่งกันค่ะ เยอะแยะหญ้าน่ะ กินหญ้าขนค่ะ เด็กๆกำลังกินหญ้าขนนะคะ เมื่อวานแม่ไปเอาหญ้าขนมาให้ค่ะ หญ้าขนได้น้ำฝนอ่อนมากเลย เด็กบ้านนี้กินหญ้าเก่งค่ะ กินเก่งมาก หิวกันนะลูก ตั้งแต่ไปให้แม่ตั้งแต่เมื่อเช้า เพิ่งจะเอาเข้าบ้านนะคะ อีแม่เพิ่งจะเสร็จงานค่ะ ในคอกแม่ก็มีอาหารนะคะ แต่ส่วนมากอยู่กับแม่น้องจะหลับ จ๊ะเอ๋ว่าไงคะข้าวเม่า น้องข้าวเม่าค่ะ หญิงหญิงมานี่ค่ะหญิงหญิง จ๊ะเอ๋หญิงหญิงสวัสดีค่ะ หญิงหญิงสวัสดีค่ะก่อนลูก ยืนดิ ไม่สนใจเลยมัวแต่กิน ตัวนี้หูตกแล้วค่ะ ทำไมตกข้างเดียวอย่างเงี้ยเหรอ <laughs> ทำไมตกข้างเดียวอย่างเงี้ย <laughs> ไม่สวยนะคะ ไม่สวยนะคะ ตัวนี้หูตกก่อนเพื่อนนะคะ สีขาว